หลังสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดสงขลาเริ่มคลี่คลาย หน่วยงานภาครัฐเร่งระดมกำลังฟื้นฟูพื้นที่ โดยกระทรวงสาธารณสุขระบุว่า ปัจจุบันโรงพยาบาลหาดใหญ่สามารถเปิดให้บริการแผนกฉุกเฉิน ผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกได้แล้ว และได้เร่งฟื้นฟูหน่วยบริการปฐมภูมิ สี่ แห่ง ให้กลับมาบริการประชาชนได้มากขึ้น รวมถึงโรงพยาบาลอื่นๆในจังหวัดสงขลา ให้กลับมาให้บริการผู้ป่วยเต็มรูปแบบโดยเร็ว พร้อมเปิดคลินิกสุขใจ เรื่องใจให้เราดูแล รถเพื่อนใจบริการสุขภาพใจเคลื่อนที่ จัดทีม เอ็ม แคท สามสิบห้า ทีม ปฏิบัติงานรอบพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ เปิดสายด่วน หนึ่งหกหกเจ็ด ให้ข้อมูลด้านการแพทย์และสาธารณสุข และเปิดสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้านกระทรวงพาณิชย์ให้กรมการค้าภายในเร่งประสานผู้ผลิตสินค้าและห้างวัสดุก่อสร้างรายใหญ่ จัดแคมเปญลดราคาสินค้าที่จำเป็นต่อการฟื้นฟูบ้านเรือน โดยลดราคาสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา หนึ่ง เดือน พร้อมเสริมสต็อกสินค้า และขยายกำลังการกระจายลงสู่ สี่สิบ สาขาในพื้นที่ภาคใต้ เพื่อให้ประชาชนในทุกจังหวัดที่ประสบภัยเข้าถึงสินค้าซ่อมแซมบ้านเรือนอย่างทั่วถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ย้ำเกษตรอำเภอให้คำแนะนำเกษตรกร ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพื่อรับเงินเยียวยา ซึ่งเตรียมนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เสนอมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร ครัวเรือนละ สามพัน บาท สำหรับการบิ๊กคลีนนิ่ง หลายหน่วยงานเร่งระดมกำลังทำความสะอาดทั้งในอาคารบ้านเรือน สถานที่สาธารณะ จัดการขยะและกำจัดซากสัตว์ส่วนทีมช่าง Fix It Center พร้อมให้บริการแล้วใน สี่สิบหก ศูนย์ทั้งจังหวัดสงขลา ฟื้นฟูเครื่องใช้และอุปกรณ์ที่เสียหาย เพื่อลดภาระของผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ให้มากที่สุด